สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมีนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดวงหลังสงกรานต์ลัคนาราศีมีนจะเบิกบานหรือจะต้องบึกบึนวนเวียนกลับไปทำงานใช้หนี้กรรม ใช้หนี้เวลาที่ลางานไปนะคะ เรามาดูกันอ่ะตัวสีเหลืองๆเนี่ยนะคะ ตัวสีทองทองเนี่ยเป็นรูปแบบของดาวที่ขยับย้ายแล้วเดี๋ยวแอดอธิบายก่อนว่าดาวขยับย้ายอย่างไรและมีทิศทางแบบไหนนะคะ ประมาณการกันก่อนว่าดาวกระทบเรือนใดเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวไปแยกให้ฟังในตอนท้ายสรุปให้ฟังนะคะ ลัคนาราศีมีนนะคะ อ่า ช่วง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ย ยี่สิบสอง เนี่ย พระเกศนะคะ ขยับจากเรือนตนุรักษ์เนี่ย จากคนคิดมากเนี่ย บรรเทาเบาบางและช่วงระยะเวลานี้คิดเรื่องวุ่นวายสลตะ มึนงง คิดไปคิดมาย้ำคิดย้ำทำเนี่ยออกแล้วนะคะ เข้ามาสู่ภพเรือนวินาศแสดงว่าช่วงระยะเวลานี้คิดตกละ สู้หัวชนฝาเลย พระเกศลงสู่ภพเรือนวินาศเนี่ย ทั้งผู้ใหญ่คนไกล ทั้งผู้ใหญ่คนใกล้ ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งสิ่งต่างๆเนี่ยคุ้มครองเจ้าตานะคะ ดาวพระเสาร์ที่อยู่ในเรือนวินาศเนี่ยไม่พูดถึงก็ไม่ได้ แต่ก็พูดถึงบ่อยนะคะ เจ้าตาลักษณะของดาวพระเสาร์ที่อยู่ในเรือนวินาศนั้นจะส่งผลให้เจ้าตาเนี่ยเป็นคนที่คิดวนเวียน เพราะว่าพระเสาร์เป็นเรื่องของความคิดมาก ลาภะเนี่ยเป็นเรื่องของการอยากมีอยากได้อยากประสบความสำเร็จแล้วมันคิดวนเวียน แต่ถามว่าถ้าเจ้าตาในช่วงระยะเวลานี้นะ บึกบึนอดทนขยันพุ่งไปข้างหน้าตามดาวพระเกศนะ สิ่งที่คิดหวังไว้จะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคิดวนเวียนอยากมีอยากได้อยากประสบความสำเร็จแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย สุดท้ายทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ในสิ่งนั้น ลาภวินาศยังบอกได้อีกว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่เจ้าตาจะต้องไปทำงานเกี่ยวข้องกับการลงทุนต่างประเทศ ลงทุนต่างประเทศเนี่ยอย่าไปคิดไกล แค่ขายของใน Shopee ก็ต่างประเทศละอะไรที่มันเกี่ยวกับต่างประเทศได้หมดนะ มีหุ้นส่วนเป็นชาวต่างประเทศได้นะคะ ช่วงระยะเวลานี้มีผลประโยชน์มีผลกำไรจากเรื่องของการฝากสหกรณ์หรือเรื่องของการให้เช่าบ้าน เรื่องของการให้เช่าที่ดิน เรื่องของการให้เช่ารถราม้าช้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจ้าตามีกิจการที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการให้เช่าเนี่ยได้หมด แล้วเจ้าตาบางบางจำพวกก็จะเป็นพวกที่ว่าทำงานแบบอยู่อย่างสันโดษ อยู่อย่างพอเพียง ทำงานแบบเกี่ยวข้องกับ รายได้จากโรงพยาบาลไม่ว่าจะอยู่ในสายใดก็ตามนะคะ ถ้ามันเกี่ยวข้องกับคนไข้พยาบาล การเกิดแก่เจ็บตายทั้งหลายเนี่ย หรือว่าพิธีกรรมต่างๆ ก็ต้องบอกว่าสงบ รวมถึงคนที่ปล่อยดอกนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ลาภะจะอยู่ในเรือนวินาศ เอาจริงๆถ้าแปลจริงก็คือโชคลาภความสำเร็จอยู่ที่ความเดือดร้อนของคนอื่น แต่จริงๆความเดือดร้อนนั้น ถ้าปล่อยเงินกู้หรือทำงานในสายสินเชื่อ มันไม่ได้แปลว่าคุณสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะคะ หรือเจ้าชะตาทำงานในสายธนาคาร มันก็เป็นไปเป็นไปตามทิศทางนั้น เจ้าชะตาวินาศอยู่ในเรือนดาวดาวลาภะอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยต้องบอกว่า จะต้องไม่คิดมาก จะต้องไม่ฟุ้งซ่าน ซึ่งมันมันก็สั่งไม่ได้ แต่จังหวะพระเกศเข้าเนี่ยหลายอย่างมันบรรเทาเบาบางในเรื่องของความคิดเยอะ เรื่องต่างๆที่รู้สึกว่าหนักหนามันผ่านไปแล้ว พอพระเกศเข้าเนี่ยทุกอย่างมันเหมือนปิ้งกระจ่างละใส อะไรก็ตามที่ถูกใส่ร้าย อะไรก็ตามที่ถูกเข้าใจผิด อะไรก็ตามที่เป็นอย่างนั้น มันเริ่มคลี่คลาย พอประมาณวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ย พระอังคารเห็นไหมคะ ย้ายจากเรือนวินาศเข้าสู่ภพเรือนตนุรักษ์ เรื่องของการเงินดีขึ้นเลย เพราะพระอังคารเป็นเรื่องของการเงินและความสำเร็จ เรื่องของการเงิน เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับผู้ใหญ่ คุณกับคุณพ่อ คุณกับ ผู้บังคับบัญชา คุณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่า <coughs> แอดจะบอกว่าสุภาพแปลว่าเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย ต้องบอกว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เรื่องการเงินดีขึ้น และเป็นคู่สมพล เป็นคู่สมพลกับเจ้าเรือนก็คือพฤหัสกับเจ้าเรือนตน เพราะฉะนั้นเงินเข้าทางไหนทางตัวเอง เงินเข้าทางไหนทางการเดินทางไปทำเอกสารสัญญาอะไรบางอย่าง เงินเข้าทางไหนช่วงระยะเวลานี้เงินเข้าทาง มรณะก็คือเรื่องของการปล่อยกู้หนี้สินที่ดินสิ่งต่างๆสิ่งปลูกสร้าง มรณะแปลมรณะเข้าสู่ภพเรือนการเงินปฏิรูปในเรื่องของการเงิน เจ้าชะตาระยะเวลานี้เงินทองต่างๆนะคะ จำเป็นอย่างมาก ถ้าเกิดคุณมีคู่ครองคนรัก ช่วงระยะเวลานี้อาจจะต้องพูดคุยกัน นะคะ ให้มาก ปัตตนิตนุคือเขาจะอ่อนข้อ และเขาจะเป็นคนที่ฟังเจ้าชะตาได้นะคะ ส่วนบางท่านไม่มีคู่ แอดบอกเลยว่าช่วงระยะเวลานี้ศัตรูอุปสรรคปัญหาความเดือดร้อนทั้งหลาย ผ่อนคลายเพราะมันไม่แข็งแรง และแอดบอกแล้วว่าพระเกศเดินทางมาตรงนี้ อะไรก็ตามที่ส่งผลจะทำร้ายคุณในห้วงก่อน ห้วงนี้บรรเทาเบาบางจนเหมือนกับไม่เคยเกิดขึ้น แต่ทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องบอกว่าเนี่ยมันมีคนแทงข้างหลังก่อนสงกรานต์ นะคะ ก็แบบต่อหน้าคุยดี ลับหลังเชือดนะคะ แต่ถามว่าสำเร็จไหม ไม่สำเร็จหรอกนะคะ เพราะว่าก่อนพอพระพระศุกร์ย้ายเนี่ย เข้ามาสู่ภพเรือนการเงิน พระศุกร์เป็นอุจจาภิมุข ตอนอยู่ในเรือนนี้พระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือน เจ้าเรือน เจ้าเรือนสหัสชะใช่ไหมคะ ทีนี้เจ้าเรือนสหัสชะเนี่ยมาคู่กับพระพุธหรือว่าเจ้าเรือนปัตตนิ ปัตตานีแปลว่าคู่ศัตรูก็ได้นะคะ มีใครบางคนทำให้คุณไว้ใจแบบน้ำๆเลยคือไว้ใจแบบน้ำๆคือไว้ใจเรื่อยๆเย็นๆ น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย ลัคนาราศีมีนก็จะเหนื่อยหน่ายกับคนจำพวกนี้นะ แต่หลังสงกรานต์ทุกสิ่งทุกอย่างมันแก้ไขปัญหาไปได้แล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหม ผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคลาภ สมมุติว่ามีอะไรที่ก่อนหน้านี้มันรู้สึกวินาศ รู้สึกเสียใจ รู้สึกเหนื่อยอ่อน รู้สึกไม่อยากจะทำอะไรตรงนั้นแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงระยะเวลานี้มันบรรเทาเบาบางและดีขึ้น แต่ทั้งหลายทั้งปวงดาวการเงินทับเรือนตนอยู่กับดาวราหูนะคะ ซึ่งดาวราหูก็เป็นเจ้าเรือนวินาศอีก ต้องบอกเลยว่ามีนเนี่ยบางทีเบื่อๆนะ บางทีอยากลาออก บางทีอยากหยุดในงานที่ตัวเองทำนะ แต่อาจจะบอกอย่างนี้ว่ามันหยุดไม่ได้ ดาวคู่นี้เนี่ยเป็นคู่สมพล บางเรื่องที่ต้องทำอ่ะมันเป็นบางเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวินาศ ที่แอดพูดไปเมื่อสักครู่นี้ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยให้กู้เจ้าหน้าที่สินเชื่อ คนทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆ แอดบอกเลยว่ามันปล่อยไม่ได้ แต่อีกจำพวกหนึ่ง วินาศอาจจะแปลว่างานเบื้องหลัง งานที่เปิดเผยไม่ได้ งานที่ไม่ดีอะได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เจ้าตาต้อง ต้องทำดีๆนะ เพราะไม่งั้นนะ ลักษณะของลาภะเข้าวินาศเนี่ย มันจะมีหนึ่งเพื่อนเก่านำความเดือดร้อนมาให้ สองตัวเจ้าตาเนี่ย เพื่อนพาซวยนะคะ เพื่อนหนีคดีอยู่ มาพบเจอเจ้าตาชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวโดนรวบไปด้วยกัน ถือว่าสมรู้ร่วมคิดซวยไปด้วยก็ได้ เพื่อนมาชวนทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องตามทำนองของธรรมอย่าไปทำ แต่ถ้ามีโฉลกในในทิศทางของวินาศว่าทำงานต่างการต่างประเทศ ทำงานทนายความ ทำงานเป็นตำรวจทหารที่มันเกี่ยวข้องกับอะไร ทำงานที่มีศัตรูนะ ไปทวงนงทวงหนี้แล้วเขายิงปืนโป้งป้าง ทำงานในลักษณะที่เกี่ยวกับเรื่องของวินาศเบื้องหลัง แก้ไขปัญหา เรื่องของการเดินทางไกล หรือการเดินทางใกล้เพื่อไปทำสัญญาแล้วได้เงินทองเนี่ย คุณต้องรู้และทิศทางมันเป็นแบบนี้ เพราะไม่งั้นเนี่ยไปทำในลักษณะที่มีเพื่อนมาชวนไปทำอะไรต่างๆที่มันไม่ถูกกฎหมาย แอดบอกเลยเพื่อนฝูงทรยศนะ ลาภวินาศ เพื่อนฝูงทรยศหักหลังทิ้งไว้กลางทาง มีเรื่องเสียใจเพราะเพื่อนนะคะ มีสหายนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ คุณต้องดูก่อนว่าเราเราอยู่ในลัติจูดไหน เราอยู่ในองศาใดนะคะ คุณต้องดูก่อน เพราะว่ามันก็มีเรื่องของการปะทะระหว่างคุณกับศัตรูอยู่เช่นเดียวกัน แต่แอดมองว่าทิศทางนี้เจ้าตาชนะเลิศนะคะ ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาต่อให้ขึ้นลงขึ้นศาลเลยคุณชนะ ไม่ทั้งพระเกศเข้าอยู่ภพเรือนนี้ แล้วก็พระศุกร์เนี่ยมาเป็นอุจจาภิมุขอยู่ในเรือนกระดุมพระนะ พระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนมรณะ คือเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกระแสการเงิน ทิศทางมันดีขึ้น เปลี่ยนแปลง คนว่างงานก็จะบางคนก็ไปเรียนคอร์สเพิ่ม หรือไปลงวิชาชีพต่างๆเพิ่ม แล้วหักมุมนะ มีการเปลี่ยนงงเปลี่ยนงาน ส่วนบางคนนะ ช่วงระยะเวลานี้มีการเปลี่ยนโครงสร้างในการทำงาน หรือขยับจากตำแหน่งนี้ไปตำแหน่งนี้ คือบางคนอาจจะไม่ขยับนะ แอดถึงแนะนำไง ลัคนาราศีมีนเนี่ย ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนสหัชชะมันต้องเปลี่ยน เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางเปลี่ยนจากขวาวางมาซ้ายโต๊ะทำงานมันหมุนไม่ได้ก็เปลี่ยนให้มันเป็นอีกโต๊ะหนึ่งอะนะ จะแบบทำอะไรก็ตามอะใส่โครงใส่เคสคอมพิวเตอร์อะไรให้มันเป็นอีกเครื่องหนึ่งให้ได้ เปลี่ยน และทิศทางมันจะดีขึ้น จริงๆแอดไม่ค่อยเชื่อในเรื่องอย่างนี้ แต่แอดมองว่ามันมีมีนบางจำพวกที่มันไม่ได้ขยับขยายไปไหนได้ เพราะว่าในแต่ละสถานะในการทำงานมันต่างกัน บางคนนี่มันย้ายบ่อย แต่มีนเนี่ยมีลักษณะที่ไม่ค่อยได้ย้ายไปไหน ต่อให้ไปไหนในช่วงวัยต้น คุณก็อยู่ที่บ้าน เพราะว่าคุณไม่ใช่จรราศี ยกเว้นว่าเจ้าชะตาเนี่ย ดาวสหัชชะคุณเด่นเหลือเกินคุณไปเรื่อย หรือว่าในเรือนพันธุคุณมีดาวเป็นประเป็นนิจคืออยู่บ้านไม่ติด หรือเป็นดาวที่ขัดแย้งกับสุภาพันธุ ก็คืออยู่บ้านไม่ได้ อยู่บ้านแล้วขัดแย้งกับญาติมิตรพี่น้องอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แต่โดยรวมแล้วมีนน่ะพอช่วงครึ่ง คือเริ่มเป็นช่วงวัยทำงาน วัยกลางคน มีนจะชอบกลับมาอยู่บ้าน กลับมาใช้ชีวิตสุขสงบ ไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครนะคะ และลัคนาราศีมีนนี่แหละจะเป็นลัคนาราศีที่แบบหมดความอยากได้เร็วกว่าลัคนาราศีอื่น เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรือนของราศีมีนเป็นเรือนภพวินาศของโลก พร้อมที่จะละวางทุกอย่าง แล้วมองเห็นทิศทางว่าเฮ้ยชีวิตมันแค่ มันแค่นี้เองว่ะ นะคะ บางคนแบบต่อให้ไม่นับถือศาสนาใดๆเลย ต่อให้ไม่ได้ไปบวชคุณก็เหมือนบวชอยู่แล้วอะ ช่วงระยะเวลาเนี้ยนะคะ ยิ่งวินาศเนี่ย ต้องบอกว่าวินาศทับตนน่ะ อยากอยู่เงียบๆอะ ไม่อยากให้ใครมายุ่งด้วย ประมาณแบบเนี้ยนะคะ ลัคนาราศีมีนจะเป็นแบบนี้ ต่อไปนะคะ พฤหัสย้ายเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะ แอดมีคลิปพฤหัสโดยละเอียด เดี๋ยวจะแนบไว้ที่ท้ายคลิปนี้ ให้เจ้าชะตาได้คลิกไปฟังทั้งคลิปหนึ่งคลิปสอง แนะนำว่าคลิปสองที่เป็นการทำนายพื้นดวงเกิดเจ้าชะตาจะต้องไล่ฟังนะ ไม่ว่าคุณจะรู้จากดาวพื้นดวงเกิดหรือไม่ คุณไล่ฟังไปทุกดาวก่อน แล้วค่อยๆเคลียร์ว่าเราเนี่ยมีทิศทางเป็นอย่างไร ไม่งั้นคุณจะไม่ได้ประโยชน์จากคลิปนั้นเลย แอดจะบอกเลยว่าแอดพยายามแล้วก็ตั้งใจทำในคลิปพฤหัสเจาะลึกพื้นดวงเกิดถึงดาวพื้นดวงเกิดนะคะ ส่วนพฤหัสรวมเนี่ยก็เป็นคลิปหนึ่งเจ้าตาฟังได้คือฟังได้รวมทั่วไปทุกคน แต่คลิปสองเนี่ยฟังเราต้องพิจารณาว่าเราอยู่ทิศทางใด ถ้าจะให้แอดสรุปก็คือในช่วงที่พฤหัสหรือว่าดาวตนุรักษ์และดาวกัมมะเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะเนี่ย เจ้าชะตาช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าจะติดต่อสื่อสารมี connection ใด ต้องบอกว่าออกแนวประสบความสำเร็จและคุณเนี่ยเป็นชนชั้นสมองของบริษัทของหน่วยหน่วยงาน คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีมนุษยสัมพันธ์ดี คุณช่วงระยะเวลานี้จะมีการติดต่อสื่อสารโทรศัพท์สังสรรค์เข้าสมาคมเจรจาประมูลงานเซ็นสัญญาอะไรคุณเยอะมากนะคะ ต้องบอกว่าลัคนาราศีกุมต้องลัคนาราศีตุลต้องเปิดตัวเอง เพราะพฤหัสเนี่ยเข้าไปอยู่ในภพเรือนที่สามมันเดินหน้าเข้าไปในลักษณะที่ต้องเปิดตัวเองให้ตัวเองไปพบเจอกับผู้อื่นคือเรียกว่าเปิดโลกนะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จสหชะเป็นเรื่องของการติดต่อไงพฤหัสเนี่ยติดต่อสื่อสารอะไรก็มีแต่คนเออออยู่แล้วนะหรือบางคนเนี่ยด้วยความเป็นพฤหัสเนี่ยจะเป็นคนแบบชอบเรียนอะช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีโอกาสเดินทางทั้งใกล้และไกลอะไปเรียนไปอบรมหรือไปต่อคอร์สหรือไปต่อปริญญาเอกปริญญาโทอะไรของคุณเนี่ยแล้วต้องบอกว่าถ้าคุณเรียนในช่วงระยะเวลานี้น้องๆหนูๆนะคะต้องบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จในการเรียนและศึกษาอย่างจริงใจด้วยอย่างจริงจังด้วยเข้ากับมฤตยูบางคนเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นอาจารย์ที่แบบจบปริญญาเอกมาไปสอนนักศึกษาปริญญาโทปริญญาตรีอย่างนี้เลยนะคะต้องบอกว่าช่วงระยะเวลานี้เนี่ยชีวิตจะเป็นปรัชญามากลัคนาราศีมีนเป็นปรัชญาแล้วมันตกผลึกนะคะเข้าใจอะไรในแบบที่เฮ้ยเมื่อก่อนไม่เข้าใจอะสติปัญญาความคิดอ่านการพูดการอ่านการเขียนของเจ้าตาเป็นที่เชื่อถือกับคนรอบข้างมีในในระยะเวลานี้สำหรับแอดเรียกว่าราศีนักปราชญ์เลยนะหลังสงกรานต์เนี่ยคุณจะเป็นคนแก้ปัญหานะคุณจะเป็นคนแก้ปัญหาบางอย่างและหลายๆอย่างให้คนรอบตัวคือแอดจะบอกอย่างนี้ว่าเจ้าตาอย่าไปอย่าไปอินกับปัญหาของคนอื่นมากเพราะว่าช่วงระยะเวลาที่เจ้าตาแก้ไขปัญหาของคนอื่นน่ะถ้าเกิดมันดาววินาศทับตัวมันเสี่ยงกับเรื่องของความเครียดหรือการงานระยะเวลานี้มันมีความเครียดเนี่ยถ้ามันมีความเครียดจริงๆอ่ะแอดแนะนำเลยว่าถ้าคุณมีหมอประจำตัวคุณไปเถอะคุณไม่ต้องไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องของยาหรือโดสหรืออะไรต่างๆนะช่วงระยะเวลานี้ต้องช่วยตัวเองเพราะดาวก็ดาววินาศทับตนอยู่ดาวต่างๆดาวอื่นๆส่งผลดีอะไรก็ตามอ่ะพฤหัสพยายามจะช่วยแก้ไขเพราะเพราะฉะนั้นพฤหัสคือดาวหมอและดาวยาดาวที่จะรักษาตัวเองได้อย่างถูกต้องถ้ารู้สึกว่ามันมีความเครียดสูงหรือช่วงระยะเวลานี้เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรได้โปรดเถอะไปหาหมอนะแอดก็เป็นมีนคนหนึ่งจะเห็นเลยว่าถ้าใครตามแอดเนี่ยแอดเป็นมีนและตุลทั้งสองลัคนาราศีส่งผลในเรื่องของสุขภาพแต่แอดบอกเลยแอดไม่ได้เพียบหรือหนักนะแต่แอดมีความรู้สึกว่าปีนี้แหละเป็นปีที่จะชำระสะสางไม่ว่าจะเป็นเรื่องความอ้วนน้ำหนักตัวโรคภัยไข้เจ็บต่างๆกลับมาแข็งแรงให้ได้มันเป็นปีที่วินาศแปลว่ากลับมาเจ้าตาจะต้องกลับมาทำตัวเองให้แข็งแรงให้ได้ดูแลตัวเองแล้วบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะพบใครในระยะเวลานี้นะมันเป็นลักษณะของสหายยตุภาวะ ทุกคนจะช่วยเหลือเจ้าชะตา อุปถัมภ์ค้ำชูและมีแต่คนปรารถนาดีนะคะ แม้กระทั่งศัตรูก็ยังปรารถนาร้ายน้อยลงเลย เจ้าชะตานี้ต้องบอกว่า ดาวพฤหัสเข้าสู่ภพเรือนสหัสชะมันต้องขยับ แอดถึงบอกไงว่า บางคนเนี่ยแอดสั่งเลยว่า จัดกระเป๋ารอ พฤหัสเข้าพฤหัสเป็นดาวใหญ่นะคะ จัดกระเป๋ารอเลย คุณจะได้เปลี่ยนแปลงบ้าน แต่บางคนมีสองบ้านก็โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไป สำหรับบางคนไม่อยากย้าย ไม่อยากย้ายเลย แอดก็เปลี่ยนแปลงโยกย้ายปรับปรุงบ้านตัวเองนะคะ มันก็แก้ปัญหาไปเปาะหนึ่งนะ พฤหัสเนี่ยเป็นสหัสชะปัตตานิแล้วก็ลาภะ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ความสหายตุภาวะคือมีการช่วยเหลือจากผู้คนอื่น ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว คู่ครอง เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่ศัตรูของคุณที่เป็นคู่แข่ง ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่มันทำที่มันแข่งกับเรา มันกลายเป็นอำนวยผลประโยชน์ให้เราประสบความสำเร็จซะได้ เพราะฉะนั้นพฤหัสเข้าเรือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายแล้วดีลงหลัง สามสิบ เมษายนนะคะ ทุกเรื่องด้วย ทุกเรื่องด้วย การเงินการงานความรักสุขภาพความรักเข้าไปอยู่ในภพเรือนกระดุมภะความรักสำหรับคนโสดนะคะ แล้วก็เจ้าเรือนปุตตะเนี่ยอยู่ไหน เจ้าเรือนปุตตะเนี่ย สิบห้า เป็นเกษตรอ่ะ ยี่สิบ เป็นราชาโชค ในเรือนปัตตนิ เอาดูสินะ แอดจะเขียนสองก็ เอาเป็นว่านะคะ ช่วงระยะเวลาวันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไป ความรักนี่มีเกณฑ์ บางคนเจอถ่านไฟเก่า บางคนเจอคนเคยคุยไม่เลิกไม่ลา เดี๋ยววนกลับมาคุย เดี๋ยววนกลับมาคุยนะคะ ช่วงระยะเวลานี้คนคุยเยอะนะ แต่ว่าคนจริงจังนั้นน้อย ถ้า ยี่สิบ เป็นต้นไปเนี่ย ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เจอใครสักคนในวันนั้นลองมองหาดูซิว่าเขาคนเป็นคนที่ใช่ไหม ด้วยดาวพระจันทร์ของคุณเนี่ย สำหรับคนโสดอะนะ มันเดินเร็ว ดาวความรักมันเดินเร็ว ลัคนาราศีมีนเลยบางทีถ้าเกิดครองโสดแล้วนะ คุณจะรักใครแวบๆ แล้วสุดท้ายก็กลับมารักตัวเอง เป็นอย่างนี้แหละ แต่ช่วงระยะเวลานี้ <laughs> มองว่าเกณฑ์นะคะ เกณฑ์ เกณฑ์ดาวของคุณนะ ช่วงนี้มันไป มัน ต้องบอกว่ามันไปเจอเรื่องเก่า ไปเจอคนเก่านะคะ สำหรับคนโสด มันไปเจอคนที่เคยพลัดพรากจากกัน ไม่ว่าเขาจะมาเปาะแปะกระเตาะกระแตะหรือคุยอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสทำให้เจ้าตาเนี่ยหวั่นไหวได้อยู่ ถ้าไม่อยากเกิดปัญหาก็ตัดไฟเลยค่ะ นะ ไม่มีไฟอะไรที่ตัดง่ายได้เท่าไฟต้นลมนะคะ ก็ต้องดูว่าไอ้คนที่มันกลับมามันมีคู่ครองแล้ว หรือมันมีอะไรแล้ว มันมีคนกลับมา หรือบางทีหนังสือเล่มเดิมอะ ถ้าเจ้าตาปิดไปแล้วคุณไปเปิดใหม่ แล้วคุณคิดจะพัฒนาแอดบอกเลยว่าด้วยสันดานดาวเดิม นิสัยเดิม ทุกอย่างจะกลับเข้าไปอยู่ในรอบเดิม แต่ถ้าบอกโอ้โหเขากลับมา คือเขาจากไปด้วย ด้วยปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วกลับมาแล้วปัญหานั้นไม่มีโอเค อันนั้นยังพอรับได้ ต่อไปนะคะ สำหรับคนมีคู่ ช่วงระยะเวลานี้มีเกณฑ์จะต้องให้ช่องว่างระหว่างกัน คือต้องบอกว่าคนมีคู่เนี่ย คู่ครองรักติดคุณหนึบเลย นะคะ ติดในลักษณะที่ ตามอะนะคะ อาจจะหวาดระแวง อาจจะต้องการความรัก อาจจะต้องการให้เจ้าตาเอาอกเอาใจ ดาวเขาเป็นประแล้วก็เป็นนิจอยู่ในเรือนของคุณด้วยนะคะ ตัวเจ้าตาบางที บางทีทำไมคะ รำคาญ รำคาญ อาจจะต้องคุยกันหาช่องว่างให้ตัวเอง หาช่องว่างให้คู่ครองรัก หรือบางทีมันมีเกณฑ์ของการเดินทาง เดินทางไกลไปทำงานไปอบรมไปดูงานไปอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยตรงนี้ก็เป็น เป็นช่วงให้ผ่อนคลาย นะคะ แต่ทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม แอดอยากให้ลัคนาราศีมีนนะซื่อตรงในเรื่องของความรักในเรื่องของการงานในเรื่องของการทำอะไรก็ตามอ่ะ ทิศทางชีวิตมันจะได้แก้ไขไปได้ง่ายและแก้ไขไปได้ดี นะคะ ถามว่ามีความซับซ้อนไหม ขนาดคนโสดยังมีเกณฑ์ว่ามีคนเก่ากลับมาเลย คนมีคู่เนี่ยต้องบอกว่าบางทีคุณจะ ช่วงระยะเวลานี้เบื่อหน่ายคู่ครองแล้วไปเจอคนเก่า ตรงนี้แหละที่แอดแบบเพียรพยายามที่จะบอกเจ้าตาว่า ตรงไปตรงมาในเรื่องของความรักนะคะ อย่าขี้โกงในเรื่องของความสัมพันธ์ เขารักเรามาก หรือ ช่วงนี้ทำไมเซนส์ของเขาถึงหวาดระแวงและติดตามคุณ คุณอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ได้ให้ความยุติธรรมด้วยการมองตัวเองด้วยความยุติธรรมด้วยนะลัคนาราศีมีน แต่คนโสดมันไม่มีปัญหาอะไรคนโสดคือคนโสดไง เพียงแต่เลือกคบคนที่เลือกคุย คือทุกวันนี้บอกว่าคุยเยอะผิดบาปไหมแอด คุยเยอะคุณไม่ได้ปักใจเนี่ย คุณก็ต้องเปิดเผยตรงไปตรงมาว่าเนี่ยช่วงนี้มันอยู่ในช่วงของการคุยกันนะ นะคะ บอกกับอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อไม่ให้เป็นการเอาเปรียบเท่านั้นเองในทางกรรมปัจจุบัน คุยเยอะไม่ได้ลงหลักปักฐาน มันไม่ได้แบบโอ้มีนอกมีมีนอกมีไหน แต่ก็บอกไปตรงๆว่าคุยเยอะ เพราะว่ามันอยู่ในขั้นตอนของการศึกษากัน คนคุยไม่ได้เป็นคนที่จับจองกันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันคุยเยอะได้สำหรับคนโสดเขา คนโสดเนี่ยมันไม่ได้บาปกรรมอะไร แค่เลือกคบคนที่ไม่ใช่คนต้องห้ามสำหรับเรา คนต้องห้ามสำหรับเราก็คือคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว สุขภาพลัคนาราศีมีนเรื่องฟันกระดูกเล็บเนี่ย เส้นเอ็นเนี่ย อันนี้ต้อง บอกเลยว่าถึงต้นปีหกแปดนะคะ ระยะเวลานี้เนี่ยจิตใจสบายขึ้น แม้จะมีทิศทางของการย้ำคิดย้ำทำวนมาบ่อยมาก หรือห่างๆไปละหลังจากพระเกตขยับอ่ะ แอดก็อยากให้เจ้าตาดูแลตัวเองเยอะๆนะคะ เพราะว่าดาวเนี่ยยังไม่ได้เข้าข้างเราทั้งหมดในเรื่องของความคิดสับสนวุ่นวายดูแลตัวเองมากๆนะ ส่วนในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยหายห่วงเลย นะคะ ในเดือนนี้ต้องเรียกว่าการงานการเงินพุ่งไปข้างหน้า ดังนั้นก็ดูแลสุขภาพให้มากที่สุดในช่วงระยะเวลานี้ทั้งความรู้สึกทั้งร่างกายนะคะ ออกกำลังเดินออกกำลังบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นดวงดาวของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงครึ่งเดือนหลังหลังสงกรานต์ ก็ต้องบอกว่าทั้งเบิกบานแล้วก็ทั้งต้องกลับมาชดใช้ในสิ่งที่ทำไปก่อนสงกรานต์นะคะ ลางงลางานอ่ะช่วงระยะเวลานี้ก็ก้มหน้าทำเพราะว่างานเข้า แต่บอกว่าเบิกบานมากกว่าแน่นอนนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการฟังมาถึงนาทีนี้ ขอบพระคุณสำหรับการสมัครสมาชิกที่หน้าช่องเป็นการ support แอดตามเกณฑ์ของราชาโชคเกษตราธิบดีนะคะ มหาจักรก็แล้วแต่ที่แอดมินตั้งไว้นะคะ ขอบพระคุณมากๆ แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับ Super Thanks พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ